สวัสดีครับทุกคนผมไทม์เล็ทสึผมกลับมาแล้วครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเลขภาษาจีนครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ อันนี้คือตัวแรกชื่อว่า อี เอ ซาน ซื่อ อู่ ลิ่ว ชี ปา จิ๋ว สือ อีก็คือ1เออก็คือ2ซานก็คือ3ซื่อก็คือ4อู่ก็คือ5ลิ่วก็คือ6ชีก็คือ7ปาก็คือ8จิ๋วก็คือ9ส่วนสือก็เป็นเลข10ครับอีเออซานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิ๋วสือ แล้วมันมีนับอีกแบบนะครับมันมีอันนี้อาจจะเป็นเจ๊กหนอซาสีโงละฉิบโปยเก้าจับ แต่นั่นไม่ใช่ภาษาจีนกลางครับเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วครับภาษาจีนกลางเขาพูดกันทั่วโลกครับแต่แต้จิ๋วพูดเฉพาะบางกลุ่มครับปัจจุบันนี้ทุกคนต้องพูดกันได้3ภาษานะครับภาษาที่1ภาษาอังกฤษภาษาที่2เป็นภาษาไทยภาษาที่3ก็คือภาษาจีนครับถ้าพูดได้3ภาษานี้ไปได้ทั่วโลกเลยครับสั่งส้มตำก็ได้ครับสั่งพิซซ่าก็ได้ด้วยครับสั่งแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้สั่งซาลาเปาก็ได้ครับสั่งอะไรก็ได้ครับให้เพื่อนๆพูดตามผมนะครับ อีเอซานซื่ออู่ลิ่วชีปาจิ๋วสือง่ายมากเลยครับต้องทบทวนกันทุกวันนะครับภาษาไทยมันนับได้อีกแบบครับอีเอซานซื่อ แล้วก็อู่แบบนี้ก็ได้ครับ อู่มาเป็นแบบนี้ลิ่วชีปาจิ๋ว จากนั้นสือก็เป็นแบบนี้ ภาษาอะไรก็ได้ครับเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะว่าเราจะได้ให้รู้ว่าอันนี้เป็นเลข10ครับเพราะ10มี1กับ0โปรดติดตามช่องไทม์เล็ทสึในวันไหนก็ได้ตอนนี้ผมไม่ค่อยออกไปไหนผมเลยถ่ายในบ้านครับออกไปไหนไม่ได้เพราะมีโควิดครับอยู่บ้านทั้งวันก็สนุกกันนะครับเรียนออนไลน์ทั้งวันเลยสนุกที่สุดเลยครับขอให้เพื่อนๆตั้งใจเรียนที่บ้านให้ดีนะคะเปิดเทอมทุกไปในวันไหนก็ได้ครับบ๊ายบาย